สวัสดีค่ะ ร้าน MY Cactus ลพบุรีนะคะ แม่ค้าจัดร้านเสร็จแล้วนะคะ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะคะ เพิ่งจะจัดร้านเสร็จนะคะ แม่ค้าพามาชมไม้นะคะ ไม้ราคา สามสิบบาทนะคะ ที่เห็นนี้นะคะ แม่ค้าถ่ายไม้ราคา สามสิบบาทให้ดูนะคะ แวะมาชมที่ร้านได้นะคะ ไม้มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกนะคะ ไม้ราคา สามสิบบาท ซื้อสิบแถมหนึ่งเลยนะคะ มีไม้หลากหลายสายพันธุ์ให้ท่านได้เลือกนะคะ แวะมาชมได้นะคะที่ร้าน MY Cactus ลพบุรีนะคะ ตลาดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นไม้ราคา สามสิบบาทนะคะ มีถังทองด้วยนะคะ สามสิบบาทค่ะ มีแมมสปินโนนะคะ หยดน้ำ แมมแม่เท่านะคะ ยิมโนติดตุ่มดอกนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ติดตุ่มดอกแล้วนะคะ โคลัมเบียนา โลบีเวียนะคะ โลบีเวียไซส์นี้ให้ดอกแล้วนะคะ ติดตุ่มดอกนะคะ สามสิบบาทซื้อสิบแถมหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นแมมชูแมนค่ะ เฟเรียนะคะ ฮามาโตะนะคะ ขนนกขาว ขนนกเหลืองนะคะ แมมขนนกเหลือง แมมโคลัมเบียนานะคะ มีแอตโต บล็อกเคอรี่ค่ะ มีนิ้วทองด้วยนะคะ มีเฟเรียนะคะ มะพร้าวทะเลทราย ตัวนี้ก็เป็นเฟเรียเหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะ มีไลท์ท็อปนะคะ ไลท์ท็อปน้องตูดนะคะ หางสิงค่ะ จะมีหางสิงคิตตาต้าด้วยนะคะ ฟองสบู่ค่ะ ฟองสบู่ ตัวนี้จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ มีเฟโล เฟอโลเล็บเหี่ยวนะคะ เฟอโลเล็บเหี่ยว ไมริโอนะคะ มีไมริโอ ตัวนี้จะเป็นแดมซีไอพ่อลูกดกนะคะ ตัวนี้นะ แดมซีไอนะคะ พ่อลูกดก มีเมโลแคตตัสนะคะ หูกระต่ายมิกกี้เมาส์ เก่งจีนค่ะ มีเก่งจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีแมวขนแมวนะคะ ขนแมวตัวนี้จะเป็นขนแมวลูกผสมขนแกะนะคะ ลูกค้าซื้อไปเลี้ยงอัดแดดนะคะ ขนสวยมากๆเลยค่ะ ขนแมวลูกผสมนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นไม้ราคา สามสิบบาทนะคะ ซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ จะพาไปชมไม้ ราคา แปดสิบบาทนะคะ ไม้ราคา แปดสิบบาทนะคะ จะเป็นฮาวเทียหยดน้ำนะคะ กระถางใหญ่ๆเลยนะคะ แปดสิบบาท สองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ มาริโอนะคะ กระถางสามนิ้วค่ะ สามนิ้วครึ่งนะคะ หัวใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ แปดสิบบาท สองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ มีฮามาโตะด้วยนะคะ ฮามาโตะกระถางสามนิ้วครึ่งค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ ติดตุ่มดอกก็มีนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วค่ะ โลบิเวียนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ เป็นไซส์ให้ดอกนะคะ โลบิเวีย แปดสิบบาท สองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ลุ้นสีดอกนะคะ โลบิเวีย ตรงนี้จะเป็นไม้ราคา แปดสิบบาทนะคะ แวะมาชมที่ร้าน MY Cactus ลพบุรีได้เลยนะคะ อยู่ข้างหลังสวนสัตว์ลพบุรีนะคะ ตลาดต้นไม้หลังสวนสัตว์ลพบุรีติดไฟแดงสะพานหกค่ะ แม่ค้าพามาชมไม้ราคา แปดสิบบาทนะคะ สองกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ มีมาก